สวัสดีครับพวกเราโอสก็กลับมาอีกครั้งกับคลิป deck profile Vanguard นะครับผมก็เป็น list ที่ขอมานะครับ Majesty Lord Blaster หลัง ban list นะครับว่าใส่ deck ยังไงจัด deck ยังไงนะครับผม
เดี๋ยวอธิบายเป็น ตั้งไล่ตั้งแต่เกรด3แล้วกันนะ
เกียร์สามโอเคโอเค
เรามาที่เกรด3ก่อนนะครับเกรด3คือใบแรกก็แน่นอนว่าต้องเป็น Majesty นะครับผมเป็น Majesty Lord Blaster ใส่4ใบนะครับ
ใส่สี่ใบครับผม
ก็เกรด3อะใส่เท่านี้เลยครับผม
ใส่เท่านี้เลยเหรอ
เท่านี้เลย
ไม่ใส่โซทรงโซเซฟ
ไม่ใส่นะครับ
ไม่ใส่
กรณีนี้ก็ใส่ Majesty ไปนะครับเป็นเกรด3ไปผ่านไป ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่เกรด2นะครับแน่นอนว่าต้องเป็น Blaster Blade นะครับ4ใบ แล้วก็ Blaster Dark นะครับ4ใบก็มันก็จะไปเล่นคู่กับมาเจสเนาะเพราะเป็นเทคมาเจสเองที่มีบัตเดกับบานาใน soul
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
โอเค
ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกรด2นะครับ skill คนนี้นะครับบอกว่าเมื่อลงครับจากมือคว่ำหนึ่ง soul blast หนึ่งครับมันจะเรียกเกรด2จากใน deck ลงมาได้
ก็เป็นตัว search บาดะเพิ่ม
ใช่ เป็นตัว search Blaster Blade หรือ Blaster Dark ก็ได้ถ้ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งจะ search ตัวไหนก็ได้นะครับ
ก็มาแทนออเดอร์ก่อนตอนนี้
ใช่ครับเพราะว่ายังไม่มา
ยังไม่มอง ปรากฏลง my turn enjoy ครับผม
<laughs> ต่อไปนะครับเกรด2ต่อตัวต่อไปเมดิเวียนะครับผมใส่3ใบนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะมีแค่
ทำไมใส่สามครับผมเห็นส่วนใหญ่ใส่สี่ <laughs> มีสามใบ
<laughs> 3 ครับ ใส่3ใบนะครับเมดิเวีย ต่อไปเกรด2ใส่แค่นี้นะครับเกรด2จะมีโดยประมาณ8 11 11 14ใบนะครับเกรด2ประมาณ14ใบก็ตามนี้เลย
14 ก็ standard deck royal เกรดสองเยอะ แต่เกรดหนึ่งเยอะกว่า
ต่อไปเรามาดูกันที่เกรด1นะครับผม เกรด1นะครับจะใส่เป็นคนนี้นะครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ skill คนนี้นะครับบอกว่าเมื่อมันโจมตีหรือเมื่อมัน boost นะครับถ้า van ของเราเป็นเกรด3นะครับ soul blast 1นะครับตัวมันจะบวก10,000เมื่อตีหรือเมื่อ boost ก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่จะเอาไว้ตอนต่อ boost ให้มาเจตตี้ตอน van soul blast บวก10,000 หรือว่าจะเอามาตอน
อ๋อมันจะตีเพิ่มอีก10,000
ใช่ครับหรือว่าจะมาตีตอน soul blast ยืน rear guard ก็ได้บวก10,000เหมือนกับตีใบเดียวเหมือนกันเพราะว่ามาเจ
เชี่ย
soul มันเหลืออยู่นะเพราะว่า
มันได้ยัดทุก
ใช่ได้ยัดทุก turn ได้ยัดทุก
turn แต่ละสองใบ
turn turn ละ2ใบใช่มันก็จะเอามาเล่นเทคคนนี้ได้
เก่งเก่งเก่ง
ต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ peak ที่สุดนะครับผมใส่ใบเดียวนะครับคนอื่นไม่รู้ใส่กี่ใบ
เพราะว่า แต่ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะดิ
เปล่าครับโดน limit วิงเกานะครับผมจุ๊มเหม่งของเรานั่นเองใส่ใบเดียวนะครับ
จะเม่งม่อน
ผมใส่ใบเดียว ก็ skill นะครับเมื่อตีฮิตเมื่อตีหรือ boost hit นะครับจะเปิด7หาบัตเตอร์นะครับเขามาบัตเตอร์อะไรก็ได้
ก็บัตเบดบัตดาร์กมันเจตี้ลอดบัตเตอร์ได้หมด
ได้หมดใช่ครับ ก็
เอาบาเกลจับวาลินได้ปะ
ต่อไปครับเกรดหนึ่งครับตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ
ได้ หา Phantom Buster ก็ได้
ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงนะครับ counter blast หนึ่งครับ call มือหนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งใบตัวมันจะบวก3,000นะครับเทคแค่นี้เลยตามนี้เนาะอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วพอมันออกมานานแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอเคครับ
ต่อมานะครับมารอนนะครับผม
แค่ครับฟู
เคเลเมนทัลบางคนไม่รู้จัก
เทคคล้ายๆกับคนนี้นะครับที่อธิบายไปแต่ว่าเทคคนนี้มันจะยืนอยู่ในสนามเนาะเทคคนนี้มันเป็นเมื่อลงแต่เทคคนนี้มันคาเป็น
เมื่อคนอื่นลง
auto ใช่เมื่อคนอื่นลงในแถวตั้งเดียวมันลงจากไหนก็ได้นะไม่ว่าจะจากมือหรือจากความสามารถก็ได้มันจะ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วบวก3,000
ก็อันนี้เป็นเมื่อมันลงโดดคนอื่นอันนี้เมื่อคนอื่นลงจั่ว
ใช่ ใช่จั่วหนึ่งแล้วจะบวก3,000จะเอาคน skill ของคนนี้มา skill ของเกต
เป็นใบปั๊มมือ
ใช่ skill ของเกตสองคนนี้สมมติยืนมารอนอยู่เป็นช่อง rear guard เรียกมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็เทคของคนนี้จะเกิดเหมือนกัน
ก็จะได้มือฟรีใบหนึ่ง
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้เนาะแล้วต่อไปเลย ต่อไปนะครับเกตหนึ่งตัวนี้ครับ
search บัตเบดปะ
ตัว search Blaster Blade ครับบอกว่าเมื่อ van อีกฝั่งเมื่อ van ของเราเป็นเกรดสามมา counter blast หนึ่ง search Blaster Blade ขึ้นมือนะครับ
ขนาดนั้นเลย
ใส่ครับผมใส่สามไว้
โอเคครับทำไมใส่แค่สามครับใบ search เลย
ใส่สามมีสามครับใส่สาม
<laughs>
ต่อไปเรามาดู K นะต่อไปนะครับเกรดหนึ่งต่อยเราใส่ K นะครับผมที่เล่นคู่กับเมดิเวียเราใส่สี่นะครับ
เอ้าทำไมใส่เบนิเวีย3แล้วใส่ K4 ครับ
สาเหตุที่ใส่ K 4ใบนะครับใส่และใส่เมดิเวีย3ใบก็คือว่า ตัว K ตัวเมดิเวียฮะมันจะสามารถลาก K ได้เนาะและ K อ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีเมดิเวียในสนามมันสามารถเรียกเมดิเวียจากใน deck ได้เลยที่ใส่4เพราะว่าสามารถสมมติถ้าเราเพิ่มการอัตราจำนวนการขึ้นมือคือแบบเราสามารถลงใน
อ๋อ
combo หลักๆก็คือลงนี้เนาะแล้วก็โดด K มา K ก็ blast หนึ่งส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็
แล้วก็โจหนึ่ง
blast search หรือว่าลงจากมือแล้วก็ search เมดิเวียก็ได้ได้เหมือนกันคือมันเป็นการที่
อือหือ การตั้งบอร์ดอ่ะ
เมื่อลงมามันก็ได้ใช่มันเป็นการตั้งบอร์ดก็เลยใส่มา4ใบ
อืม
แต่ถ้าใครมีเมดิเวีย4ก็สามารถใส่เมดิเวีย4ได้นะครับก็หาที่มันจะมีเกณฑ์ใช่แล้วแต่ความถนัด
แล้วแต่ความถนัด
หมดแล้วครับต่อไป trigger นะครับจะเป็นตาม standard เลยครับคี8นะครับดอ4 ฮิว4เนาะ
เฮ้ยคุณ
คุ้นมาก
ทำไมใส่คีย์อย่างนี้ครับทำไมไม่ใส่อันนี้สี่อันนี้สี่ครับ
เฮ้ยให้มันต่างๆเลย
อ๋อให้มันแตกต่าง
หลอกไงหลอก
หลอกอ๋อคีย์สองคีย์สอง
ใช่ ก็ตามนี้นะครับผมจะเป็นคี8นะครับดอ PG 4ใบ Q 4ใบนะครับผม
QPG เหรอ
QPG ไม่มี
เอา QPG ไม่มี
Q 4ใบนะครับผมก็ตามนี้เลย
โอเค โอเคครับผม ก็ deck profile ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไปกระจายให้ดูอีกทีท้ายคลิป โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Royal Paladin นะครับผมก็ตาม standard deck ปกติก็10เกรด2 14ใบเกรด1 15ใบ trigger 10 16อยู่แล้วใส่เกินก็โดนปรับแพ้ อย่าใส่20ใบนะเดี๋ยวจะเหมือนคนบางคน เราไม่พูดถึงแล้วก็เกรด3 4ใบครับผมแล้วก็ตัวเริ่ม1ใบ ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ อยากให้ทำ deck อะไรก็ request มากดคอมเมนต์มา
เดี๋ยวเราจะได้ไล่ทำให้นะครับ ตอนนี้ก็ให้คนตัดคลิปก็ดองคลิปอย่างเดียวครับไม่ค่อยถ่ายอย่างเดียวครับไม่ค่อยตัด
ถ้า ก็เดี๋ยวถ้ามี deck ก็อยากจะทำให้โอเคสวัสดีครับพ่อครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเช้า